ผมก็ได้ทำการไปอ่านคอมเมนต์มาแล้วผมเขียนคอมเมนต์ด่าผมว่า ไอขี้ก็อป ไอขี้ก็อปแล้วก็ งี่เง่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็พอจากนั้นก็พิมพ์ต่อคำว่าพูดดังๆสิไอ้สัสอะไรประมาณนี้ อันนี้คือการคอมเมนต์มาพิมพ์ด่าผมสร้างปัญหากับผมนะผม คือผม ผมเนี่ย ผมน่ะเปิดช่อง YouTube มาสามปีแล้วนะ แต่ที่ผมไม่เข้าใจว่า ทำไมถึงต้องมาด่าผม เพราะอะไรครับ เพราะยังไงคือ ที่ผมไปถามเพื่อนผมมาครับไอ้เพื่อนร่วมทีมผมทั้งช่อง YouTube เพื่อนร่วมทีมเนี่ยครับ ทั้งช่องชื่อว่า Musicer นะครับผม Musicer นี่เขารู้แล้วครับ อ่า ผมคิดว่าการคอมเมนต์ไอ้พวกแปลกๆชื่อช่อง YouTube แปลกๆนะครับผมว่าน่าจะเป็นพวกที่โรงเรียนเก่าผมไม่ก็พวกแฟน ขับขับปริวัติโรบอกนะผมว่านะ ที่ผมสงสัยมากเลยครับเนี่ยครับ อันนี้คือคลิปที่ผม เนี่ยครับเขาเม้นเนี่ยครับ แล้วก็นี่คือชื่อ channel ครับผมจับภาพมาได้ครับผมมันชื่อว่าปริวัติ เอ็ม ไอ อี เอฟ ซี ดี ศูนย์ นะครับผม ผมก็ไปทำการส่องช่องเขามาแล้วว่าไม่มีผู้ติดตามแล้วก็ไม่มีรูปหน้าปกเลยนั่นแหละครับ ยังไงก็คุณผู้ชมก็ลองพวกคนนี้นะครับผมเพราะว่ามันชอบเม้นไป เป็นคลิปไปมั่วนะครับผมแล้วพอจากนั้นก็นี่ครับแถมมันลุม dislike ผมอีก นี่ครับเม้นเสร็จเม้นด่าผมเสร็จปั๊บแล้วก็ เม้นดิสแล้วก็มาลุม dislike หนึ่งครั้งละ นี่ครับด่าผมต่อครับเขาว่าไอ้ขี้ก๊อป ไอ้ขี้ก๊อปมาจากคลิปเนี่ยครับ แล้วก็หน้าโง่ว่ะก็คือเนี่ยครับมาจากคลิปที่ผมลงเมื่อสองวันที่ผ่านมานี่แหละครับ ผมขอบอกเลยว่า อันนี้ดราม่าจริงๆนะครับครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผมอันนี้ผมพูดจริงครับ ผมอยากจะฝากบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าพวกคอมเมนต์ที่มันด่าผมเนี่ย ขอให้ขอให้คุณตามกันทันนะครับผมนอกจากว่า อ่าคอมเมนต์มาด่าผมนะ อันนี้เป็นคลิปดราม่านะครับผม ผมนี่ก็ หัวไหม้เลยนะผมผมก็เลยโพสต์เฟซเรียบร้อยนะครับผม Facebook เนี่ย Facebook ส่วนตัวทั้งแฟนเพจนะครับผมแฟนเพจก็สามารถกด อ่าเดี๋ยวนะแฟนเพจ แฟนเพจก็ แฟนเพจก็สามารถ ติดตาม กดถูกใจแฟนเพจผมได้ครับผมส่วน Facebook ส่วนตัวก็ คุณผู้ชมก็กรุณาบอกชื่อ Facebook ก่อนนะครับผมไม่งั้นผมจะไม่รับแอดนะครับผมเพราะว่าการใช้ชื่อ Facebook คนแปลกหน้าเนี่ยมันจะทำให้สร้างแปลกๆเหยื่อเป็นการถูกเหยื่อหลอกล่อกับผมนะครับผม แต่ถ้าคุณเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อช่อง Channel เปลี่ยนบัญชีอื่นนะผมก็ ถ้าเหมือนเดิมนะครับผม อย่างที่เขาคอมเมนต์เนี่ย ถ้าคุณทำแบบนี้เหมือนเดิมก็ ผมจะทำการ แบน Channel ออกถาวรทันทีนะครับผมเพราะว่าผมไม่รับ ไม่รับจากพวกคอมเมนต์นี้แล้วเพราะมันจะทำให้ สร้างปัญหากับผมนะครับผมคนอื่นก็ไม่ชอบเช่นกันครับ ผมก็ใช้มือถือ ผมก็ใช้มือถือตรวจจับได้นะครับผมเนี่ยครับนี่คือผมใช้มือถือตรวจจับได้เพราะว่ามันมีแอป ในชื่อแอป Play Store ชื่อว่า วาย ที Studio นะครับผมมันจะเป็นรูปไอคอนแล้วก็รูปเป็น ยูทูบเบอร์เลยครับ โอเคก็วันนี้ก็จะมา เตือนไว้ก่อนนะครับผมว่า ถ้าใครมาเม้นคอมเมนต์ด่าผมอีกก็ อย่างพี่เต้ เอส เอ็น Fire นะครับผม พี่เต้ก็โดนนะ เนี่ยครับพี่เต้คนเนี้ย คือเขาช่อง YouTube เขาคนดังมากครับ เขาทำคลิปมาตั้งแต่ เมื่อปี สองพันสิบสี่ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับผม ที่เป็นชื่อว่าคิกก๊อปไอเลวไอนาด้านนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ ล่าสุดก็ คลิปเขาหายไปแล้วนะครับผม ซึ่งช่องจริงๆก็คนนี้ครับผม เนี่ยอย่างพี่เต้เขาพูดอย่างนี้ครับก็ เนี่ยครับ คลิปที่เขาดราม่าครับ ตอนนี้ผมก็ดราม่าเท่าพี่เต้เลยครับผม ผมไม่รู้ว่า จะทำไงดีแล้วครับเพราะว่าผมโดนมาเยอะแล้วครับ ผมก็เปิดช่องมา ทำคลิปแคสเกมบ้าง ทำวิดีโอ อัดหน้าจอบ้างและ stream สดบ้างอะไรประมาณนี้ ผมก็คลิปคุณภาพ เอช ดี Full เอช ดี ของผมชัดเจนนะครับผม ผมนี่หัวไหม้แล้วนะผม โอเคก็คุณผู้ชมจะมีคำถามไหมครับถ้าคุณผู้ชมมีคำถามก็ สามารถ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับผม ถ้าผมยังไม่รู้คำตอบเดี๋ยวผมจะไปนั่งนอนคิดอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาตอบแทนเพื่อคุณนะครับผม โอเคอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์และกด subscribe และกดแชร์เพื่อที่จะไม่ได้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ไว้สำหรับคราวหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับถ้าคุณผู้ชมเม้นมาด่าผมอีกรอบก็ผมจะแบน channel ออกทันทีนะครับผม